Darkwave. Break it down.
They're nothing to me.
Time for the fireworks. Fire in the hole!
Let's get Q สวัสดีครับ ผมเจมส์ XZQ นะครับ เป็นไงบ้างครับทุกท่านช่วงนี้เล่นเกมอะไรกันอยู่ มีเกมไหนอยากให้ผมทำหรือว่ามีเกมไหนที่แนะนำสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ และแน่นอนครับว่าตอนนี้มีข่าวใหญ่ที่เกิดขึ้น และหลายคนอาจจะคาดไม่ถึง นั่นคือเกม Valorant Mobile ครับ เชื่อว่าหลายคนนะครับผมก็คงจะต้องเห็นเกมนี้กันมาบ้างนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เล่นเกมนี้เองเลยก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นสปอตนะครับในทาง YouTube ที่มีโฆษณาโผล่มาบ่อยๆ หรือว่าใครที่อยู่ในวงการของเกมแนว FPS แน่นอนว่าจะต้องรู้จักเกมนี้เป็นอย่างแน่นอนนะครับ เกม Valorant นะครับผมจริงๆแล้วเป็นเกมอีกหนึ่งเกมครับที่ถูกเปิดตัวมาในวันที่ 16 ตุลาคม ปี 2019 แต่ที่เปิดตัวมานั้นไม่ได้มาในชื่อของ Valorant แต่อย่างใดครับ แต่มาในชื่อของ Project A โดยใน Project A นะครับผมทาง Riot ได้ประกาศเปิดตัวเกมยิงปืนเสมือนจริงนะครับผมซึ่งเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ทาง Riot ได้ดูแล พร้อมกับมีอีกหลายๆโปรเจกต์ที่อยู่ในการดูแลของค่าย Riot ตัว Project A ครับถูกกล่าวไว้ว่าจะเป็นเกมแนว FPS ที่มีการผสมผสาน Tactical รวมถึงการใช้สกิล มีระบบมากมายครับไม่ว่าจะเป็นการที่ปรับเกี่ยวกับเรื่องของระบบ ping หรือว่าการลดการ lag ของแต่ละเซิร์ฟเวอร์และสุดท้ายนะครับผมเกม Valorant ก็ถูกเปิดตัวให้เล่นทั่วโลกในวันที่ 3 มิถุนายนตอน 7 โมงเช้า โดยอย่างที่บอกนะครับว่า Valorant หรือว่า Project A นะครับผมซึ่งเป็นชื่อเดิมเนี่ยเป็นเกมยิงปืนแนว 5 ต่อ 5 ที่ใช้ความสามารถของคาแรคเตอร์หรือถ้าเกิดว่าเราเรียกในเกมจะชื่อว่า Agent นะครับ โดยในแต่ละ Agent ก็จะมีตัวแปรในการวางกลยุทธ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการใช้สกิลในการแฟลชศัตรูสร้างความได้เปรียบปิดกั้นทางไม่ให้ศัตรูเข้ามาแม้กระทั่งการคืนชีพ โดยมีจุดเด่นนะครับอยู่ที่ความสามารถและรูปแบบการเล่นของตัวละครที่มีต่างกันอย่างมากมายหลายตัว ซึ่งผู้เล่นนะครับจะถูกแบ่งกันเป็นทั้งสองฝั่งฝั่งละ 5 คนผลัดกันรุกผลัดกันรับ โดยใช้เวลาอยู่ที่ 1.40 นาทีต่อรอบ และแน่นอนครับว่าใครที่ถึง 13 แต้มก่อนก็จะเป็นฝ่ายชนะไปนะครับ โดยเกมนี้นะครับผมมีทั้งภาษาไทยและภาษาต่างประเทศมากมายเต็มไปหมด โดยหลังจากที่ Valorant เปิดตัวนะครับก็พุ่งตรงว่ามีผู้เล่นหลายคนครับรวมถึง pro player และสตรีมเมอร์หลาย ๆ ท่านนะครับได้ลองเล่นดูแล้วต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเกมนี้มันสนุกอยู่นะ เพราะถ้าเกิดว่าพูดถึงตอนนั้นแล้วนะครับเกมที่คุมตลาด FPS เนี่ยมีอยู่เพียงไม่กี่เกมเท่านั้น เช่น Apex Legends หรือว่า Counter Strike Global Offensive และ Valorant ก็เป็นอีกหนึ่งเกมครับที่เข้ามาเป็นตัวเลือกในเกม FPS ในตลาด หลังจากที่ทาง Valorant นะครับเปิดตัวมาให้เล่นได้สักพักหนึ่งนะครับก็มีข่าวหลุดหนาหูออกมาว่าทาง Riot นั้นกำลังซุ่มพัฒนาเกม Valorant ลงในมือถืออยู่ ซึ่งก็สร้างความฮือฮาครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็พูดออกมาว่าถึงแม้ว่าสเปคของ Valorant เนี่ยจะไม่ได้กินสเปคอะไรมากมายนะครับคอมที่มีอายุอานามแล้วเนี่ยก็สามารถเล่นได้ตามปกติ แต่เชื่อเถอะครับบางคนอาจจะไม่มีคอมพิวเตอร์ด้วยซ้ำมีเพียงแค่โทรศัพท์เพราะว่าไม่มีเกมใน FPS ของ Riot ลงมาในมือถือบ้างเลย และสุดท้ายครับความฝันของหลายคนก็เป็นจริงครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับทาง Riot Games ได้ทำการแอบเปิดตัวเกม Valorant Mobile ลงในแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า TapTap นะครับ ซึ่งแอปพลิเคชัน TapTap นะครับก็เป็นแอปพลิเคชันที่คล้ายๆกับตัวของ Play Store ใน Google ซึ่งในโปรไฟล์บริษัทของ Riot ที่เปิดตัวใน TapTap นะครับก็มีเกมหลายเกมให้เราสามารถดาวน์โหลดได้ ไม่ว่าจะเป็น Legends of Runeterra Teamfight Tactics League of Legends Wild Rift และเกมล่าสุดที่กำลังจะเปิดตัวครับ Valorant Mobile โดยในส่วนของ gameplay ของ Valorant Mobile นะครับ พูดตรงๆว่ายังไม่มีเลยนะฮะ เพราะว่าในส่วนของวิดีโอนั้นยังมีเพียงแค่ตัวของรูปภาพและวิดีโอตัวอย่างเท่านั้น ยังไม่มีรูป gameplay ใดๆทั้งสิ้นที่โผล่ออกมาเลยนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าจะคาดหาตัวของ gameplay ของเกม Valorant ในเวอร์ชันของมือถือเนี่ย อันนี้ก็ต้องรอกันต่อไปนะครับ ถึงแม้ว่าตัวของ Valorant นะครับผมเพิ่งจะเปิดตัวและยังไม่มีการให้เล่นใดทั้งสิ้น แต่ว่าตอนนี้ครับเรตติ้งและรีวิวพุ่งทะยานไปถึง 9.4 เลยทีเดียว ซึ่งณจุดนี้ครับก็หมายความว่ามีผู้เล่นนะครับเตรียมพร้อมที่จะรับแรงกระแทกสำหรับตัวของเกม Valorant Mobile ที่กำลังจะมาถึงในอนาคตอย่างแน่นอน ซึ่งถ้าเกิดว่าเรานะครับจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของเกม Valorant เนี่ยสิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือเรื่องของ agent ในเกมนี้นะครับมีอยู่มากมายเต็มไปหมดเลย ซึ่งแต่ละตัวนะครับก็จะมีหน้าที่ที่แตกต่างกัน มีความเก่งกาจที่แตกต่างกัน และมีกลยุทธ์วิธีที่ทำให้ทีมนั้นชนะต่างกันด้วยครับ ซึ่งก็มีหลายหน้าที่เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เลยทีเดียว หรือว่าจะเป็นตำแหน่งที่คอย support เพื่อนทำให้เพื่อนนั้นได้เปรียบที่สุดในการเล่นแต่ละครั้ง หรือแม้กระทั่งควบคุมแผนที่เพื่อสร้างความได้เปรียบสูงสุดให้กับทีมนั่นเอง ซึ่ง agent แต่ละตัวก็จะมีความเก่งกาจในแบบฉบับของตัวเอง บางตัวก็มี damage ที่มากมายซะเหลือเกิน บางตัวละครก็สามารถใช้ smoke หรือว่าแฟลชในการเข้าปะทะในแต่ละครั้ง ซึ่ง agent แต่ละคนก็จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไป ดังนั้นเป็นหน้าที่ของคุณแล้วครับที่จะดึงประสิทธิภาพของตัวละครนั้นออกมาได้หรือเปล่า คำถามถามว่าแล้วเราจะสมัครตัวของ Valorant Mobile ได้ยังไง ต่อไปนี้นะครับผมจะเป็นวิธีการแนะนำการดาวน์โหลดของแอปพลิเคชัน TapTap นะครับว่าจะทำยังไง อันดับแรกนะครับผมเราต้องเข้าไปที่ Google นะครับแล้วเขียนลงไปใน Google ว่า TapTap ครับ เมื่อทำการเข้ามาแล้วนะครับผมให้เรากดเข้าไปในเว็บไซต์ครับ เราจะเจอหน้าจอแบบนี้นะครับ กดที่คำว่า Android และทำการดาวน์โหลดให้เรียบร้อยครับ เมื่อดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราต้องทำการติดตั้งครับ
Break it down. Dark wave.
เมื่อติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันของ TapTap ได้เลยครับ เราจะเจอหน้าจอแบบนี้นะครับผมก็จะมีเกมมากมายให้เลือกเลย อันดับแรกนะครับ สิ่งที่เราควรทำคือเราต้องทำการสมัคร ID ก่อนนะครับ ไปที่ขวามือบนของทุกท่านครับ จะเจอที่โปรไฟล์แบบนี้เด้งขึ้นมานะครับ ให้ทำการกดตัวรูปซ้ายมือบนนะครับ เป็นรูปอวกาศจะขึ้นหน้าจอแบบนี้ ทีนี้นะครับผมเราก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราจะล็อกอินทางไหน มีทั้งทาง Line ทั้ง Google และ Facebook นะครับ ในส่วนนี้ผมจะขออนุญาตเป็น Google นะครับอ๋อลืมบอกไป อย่าลืมกดติ๊กถูกด้วยนะครับผมไม่งั้นจะเด้งเข้าหน้าจอไม่ได้นะ ติ๊กถูกตรงช่องสี่เหลี่ยมตรงกลางนะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับผมทีนี้เราก็สร้างบัญชีให้เสร็จครับ ตอนนี้ก็ล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับผมเมื่อล็อกอินเรียบร้อยแล้วเรา search หาได้เลยครับว่า Valorant จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับ เพียงเท่านี้นะครับเราก็กดที่คำว่าลงทะเบียนล่วงหน้าครับ เมื่อเรากดลงทะเบียนล่วงหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็ทำได้อย่างเดียวครับก็คือรออ๋อผมลืมบอกไปนะครับสำหรับใครที่ต้องการฆ่าเวลานะครับ คลิกไปที่คำว่า Riot Game Inc ตรงนี้นะครับ เราสามารถทำการเล่นตัวของ Team Fight Tactics ก็ได้ โหลดตัวของ Legends of Runeterra มาก็ได้ หรือว่าจะเป็นของ League of Legends Wild Rift ก็ได้นะครับ แต่ทั้งหมดนี้นะครับผมเป็นเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศ เราต้องมารอดูกันนะครับผมว่าเกม Valorant Mobile จะออกมาเป็นลักษณะรูปแบบไหน จะมีการควบคุมบังคับที่แตกต่างจากเวอร์ชัน PC หรือเปล่า หรือจะมี agent พิเศษที่มีเฉพาะในเวอร์ชันของ Mobile อย่างที่เกม League of Legends Wild Rift กำลังจะทำหรือไม่ อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะแต่ยังไงนะครับพวกเราเองก็หวังว่าเกม Valorant Mobile จะเปิดบริการเร็วๆนี้ ยังไงก็ขอทุกท่านรอไปด้วยกันนะครับ แล้วเจอกันใน Valorant Mobile ครับ ก่อนจากกันนะครับ ต้องขอบอกกันเลยว่าขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ตอนนี้ช่องของ XZQ นะครับ ยอด Subscribe เกิน 1,000 แล้ว ขอขอบคุณทุกคนครับผมที่ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกครั้งที่มีการลงคลิป ผมจะพยายามผลิตคอนเทนต์ออกมาใหม่ๆ เพื่อทุกคนนั้นติดตามข่าวสารวงการเกมแนว Battle Royale และ FPS ในมือถือเพื่อที่เราจะได้สนุกไปพร้อมกันนะครับ ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับจากใจจริง และแน่นอนครับถ้าว่าคอนเทนต์นี้มีประโยชน์และถ้าเพื่อนๆชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีใหม่ออกมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ทางเราก็มีเพจแล้วนะครับ คือเพจ XZQ ในอนาคตจะมีคอนเทนต์เพิ่มมากขึ้นกว่านี้อย่างแน่นอน โอเคครับ Mission Complete แล้วสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ภารกิจหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
They're nothing to me. Time for the fireworks! Fire in the hole!